ครับ สวัสดีครับ ผมสิทธิ์ภูเวียงครับ มื้อนี้จะมาในเพลง แม่ของใคร อาจารย์พรศักดิ์ ส่องแสงครับ พระคุณของแม่ยากแท้เปรียบปาน แม่ทุกข์แม่ทรมาน แม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ ยากใครได้หา จะมาเหมือนแกได้ยังไง ควรเทิดทูนไว้ เหนือใดๆ พระคุณของแม่ พากเพียรเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอน แกรักลูกแกแน่นอน สู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ เพียงใดแม่แกไม่แค ใครเล่าจะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่มี ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟาก แม่ทนทุกข์ล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียว แขวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกข์ตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเล่าจะเหลียว แม่ผู้เดียว แม่ของผู้ใด ขอบคุณครับ